สวัสดีค่ะ พบกับรายการโชว์เล่ห์ รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีหลายคดีนะคะที่เป็นข่าวว่ามีผู้คนในสังคมให้ความสนใจ ตลอดจนหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องให้ความสนใจและตื่นตัวมากเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าบางคดีนั้นเกิดขึ้นในสถานที่ที่คาดไม่ถึง และบางคดีสร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของประเทศ รวมถึงคดีนะคะที่ถูกหลอกลวงกันได้ง่ายๆ ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก และแม้ว่าคดีที่เกิดขึ้นจากแก๊งมิจฉาชีพแรงงานต่างด้าว ก็ยังมีให้เราเห็นกันอยู่ค่ะ ทางรายการโชว์เล่ห์ของเราก็เลยคัดเอาเล่มิจฉาชีพเหล่านี้มาเตือนภัยให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้เท่าทันกันเอาไว้นะคะเพราะเชื่อแน่นอนแล้วค่ะว่าเล่เหล่านี้จะยังไม่หมดสิ้นไป ซึ่งมิจฉาชีพอาจจะนำกลับเอามาใช้ใหม่ และอาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมโดยที่เราไม่คาดคิดค่ะ ทำกันเป็นขบวนการตั้งแต่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ชักชวนนักท่องเที่ยวหน้าวัดพระแก้ว คนขับรถตุ๊กๆ และเจ้าของเรือล่องเจ้าพระยา ที่หลอกลวงนักท่องเที่ยวให้เข้าใจว่าพระบรมมหาราชวังเปิดปิดเป็นช่วงเวลา ระหว่างรอเสนอพาไปล่องเรือเที่ยว จนถูกโขกค่าบริการแพงเกินจริง โดนยกเขาเอาดื้อๆสำหรับนายจ้างผู้ใจบุญที่ไว้ใจแรงงานเวียดนามให้เฝ้าร้านอาหารโดยไม่ทันเฉลียวใจว่าเป็นแผนลักทรัพย์ของแก๊งต่างด้าวกลุ่มนี้ที่ก่อเหตุมาอย่างโชคโชน จนแสบตระเวนก่อเหตุในหลายโรงพยาบาล เลือกเหยื่อที่เป็นผู้ป่วยสูงวัย อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล แล้วตีสนิท พอได้จังหวะแอบใส่สารไซลาซีนลงในน้ำดื่ม แล้วลงมือรูดทรัพย์เอาไปจนเกลี้ยง เป็นพ่อพิมพ์ของชาติแท้ๆแต่กลับทำเสื่อมเสียซะเอง เที่ยวมีพฤติกรรมแชทลวงตีสนิทนักเรียน ให้ถ่ายภาพว่าวิวนานเข้าขู่จะโพสต์โซเชียลมีเดีย หากไม่ยอมถ่ายโป๊เหยื่อกลัวสุดท้ายต้องยอมทำตามข้อเสนอ ให้ร่วมหลับนอน ก่อเหตุซ้ำๆมาแล้วมากกว่าสิบราย ทำกันไปได้ขบวนการหลอกลวงนักท่องเที่ยวหน้าวัดพระแก้ว ปั้นเรื่องหลอกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพื่อเบี่ยงเบนให้ไปเที่ยวร่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการฆ่าเวลาระหว่างที่รอให้พระบรมมหาราชวังเปิด ให้เข้าชมอีกรอบในช่วงบ่ายค่ะพอนักท่องเที่ยวหลวมตัวไปแล้ว ก็โดนโขกราคาค่าทัวร์จนแพงเกินจริง
เป็นเพราะยังหากินกันแบบนี้ ภาพพจน์ด้านการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศชาติถึงได้เสียหายและทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนไม่น้อยไม่คิดจะหวนกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอีก กับ สิบแปด มงกุฎที่มีทั้งพาไปตุนซื้อจิวเวลรี่ปลอมหรือคุณภาพต่ำหลอกพาไปตัดสูทในราคาแพงหูฉี่พาไปซื้อสินค้าของฝากของที่ระลึกแล้วโดนย้อมแมวโดยส่วนใหญ่แก๊ง สิบแปด มงกุฎจะตระเวนหาเหยื่อนักท่องเที่ยวตามโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวซึ่งในบริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วก็เป็นอีกจุดสำคัญที่มีการหลอกลวงนักท่องเที่ยวต่างชาติกันเป็นจำนวนมากจนมีการร้องเรียนจากประชาชนผ่านสื่อเพราะสุดทนเห็นพฤติกรรมที่ทำลายประเทศชาติไม่ไหว
一二三四。
多谢。
啊，我就讲单特สี
ขณะที่นักท่องเที่ยวคู่รักชาวจีนที่เพิ่งเคยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกตั้งใจจะมาเที่ยวชมความงามของพระบรมมหาราชวังและกราบไหว้พระซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ สิบหก ของโลก กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเพราะแค่ทัศนียภาพโดยรอบริมกำแพงวัดก็สวยจนต้องแชะเก็บไว้ ได้มีชายถือโบชัวและตารางเดินเรือเข้ามาทักทาย
Hello, welcome to Thailand.
อ่า
You are foreigner.
Yeah, I am Chinese.
เมื่อรู้ทั้งคู่เป็นนักท่องเที่ยวชายคนนี้ก็หลอกถามว่าจะมาเที่ยวชมภายในพระบรมมหาราชวังกับวัดพระแก้วหรือเปล่า แล้วก็ออกอุบายหลอกว่าตอนนี้ปิดอยู่จะเปิดให้เข้าชมอีกทีในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พอเหยื่อหลงเชื่อผู้ชายคนนี้ก็รีบพาไปขึ้นรถตุ๊กๆที่จอดรออยู่ข้างๆเพื่อจะพาไปทัวร์ล่องเรือเป็นการคั่นเวลาแล้วค่อยกลับมาชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วใหม่พร้อมแนะนำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพูดภาษาไทยเวลาที่สอบถามค่าตั๋วในการล่องเรือโดยอ้างว่าปกติค่าตั๋วสำหรับชาวต่างชาติมีราคาสูงถึง สองพัน บาทแต่ถ้าพนักงานที่ขายตั๋วล่องเรือเข้าใจว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นคนไทยก็จะทำให้สามารถซื้อตั๋วในราคาคนไทยคือราคา หนึ่งพัน บาท เมื่อรถตุ๊กๆพาเหยื่อมาถึงท่าเรือแห่งหนึ่งก็มีพนักงานชายมาต้อนรับและแจ้งราคาตั๋วในการล่องเรือเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยาในราคา เก้าร้อย บาทต่อคนนักท่องเที่ยวคู่รักชาวจีนก็ตกลงซื้อโดยที่ไม่รู้ว่าถูกโขกราคาที่แพงเกินจริงเพราะเมื่อเช็คราคาที่ขายกันอยู่ทั่วไปหน้าท่าเรืออื่นๆพบว่าจะคิดค่าใช้จ่ายเป็นแบบเหมาลำเจ็ดร้อยบาทแม้ ที่แท้แก๊งสิบแปดมงกุฎที่มีทั้งเจ้าของเรือรถตุ๊กตุ๊กและก็ผู้ที่ชักชวนนักท่องเที่ยวหน้าพระบรมมหาราชวังก็จัดฉากร่วมมือกันเป็นขบวนการแล้วแบ่งผลประโยชน์กันพอถูกตำรวจจับก็ตรวจสอบพบว่าเจ้าของเรือนำเที่ยวไม่มีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจนำเที่ยวอีกด้วยแบบนี้น่าจะถูกจัดระเบียบเสียใหม่และให้มีบทลงโทษขั้นสูงสุดโดยที่ไม่ต้องรอลงอาญาเพื่อให้เกิดความหลาบจำกันเสียที
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เป็นก้าวแรกของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ร้อยเล่ห์เรื่องนี้เราจึงนำมาเป็นอุทาหรณ์เพื่อเตือนให้กับนายจ้างทั้งหลายได้รู้เท่าทันแก๊งมิจฉาชีพแรงงานต่างด้าวค่ะ ถ้าหากว่าไม่ตรวจสอบประวัติให้ดีซะก่อน หรือไม่คัดกรองผู้ที่จะมาทำงานให้เรานะคะ ก็อาจจะเจอเล่ห์กลโกงเหล่านี้ได้ค่ะ
ช่วงนี้ตลาดแรงงานอาเซียนกำลังคึกคักเพราะเตรียมรับการเปิดประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้การไหลบ่าของตลาดแรงงานอย่างเสรีนี้ส่งผลให้แก๊งมิจฉาชีพต่างด้าวแฝงตัวเข้ามาหากินในบ้านเราได้ง่ายและมากขึ้นทุกวันดังนั้นการจะรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในสถานประกอบการควรตรวจสอบข้อมูลประวัติและเอกสารกันให้ครบถ้วนจะได้ไม่เสียทรัพย์ให้กับแก๊งต่างด้าว สิบแปด มงกุฎเหมือนกับโชเล่เรื่องนี้ แรงงานหนุ่มสาวเวียดนามคู่นี้ดูภายนอกก็เหมือนกับแรงงานรับจ้างทั่วไปที่เราเห็นตามร้านอาหารผับบาร์หรือตลาดสดทั่วไปที่เห็นจนชินตาเป้าหมายวันนี้พวกเขาตั้งใจมาสมัครงานกับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านนนทบุรี
สวัสดีครับมาทำอะไรครับผม
เออ พอดีเดินผ่านพอดีครับ มองเห็นป้ายพอดี
อืม
ว่ารับสมัครงานอยู่ป่ะครับ
อ๋อที่นี่ก็รับอยู่นะครับผมคนขาดพอดีเลย เป็นคนเวียดนามใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
เนื่องจากเห็นว่าร้านตัวเองไม่ได้ใหญ่โตเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมนายจ้างหนุ่มคนนี้เลยไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเพราะนอกจากค่าธรรมเนียมแล้วยังมีค่าตรวจโรคค่าพิสูจน์สัญชาติไหนจะค่าเดินทางและอื่นๆอีกซึ่งรวมๆกันแล้วแรงงานหนึ่งคนต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงนับหมื่นบาท เขาจึงเลือกที่จะใช้บริการแรงงานเถื่อนที่ไม่มีเอกสารหรือสัญญาใดๆที่จะให้ไว้เป็นหลักฐานมิหนำซ้ำยังให้พนักงานใหม่ของเขาเข้ามากินอยู่ที่ร้านเลยเพราะจะได้ทำหน้าที่เฝ้าร้านไปในตัวไม่ต้องเสียค่าจ้างคนอื่นอีกให้มาดูแล หนึ่งเดือนผ่านไปแรงงานต่างด้าวสองคนนี้กลายเป็นที่รักใคร่ของนายจ้างเพราะอัธยาศัยดีทำงานเก่งลูกค้าก็ชมจึงทำให้นายจ้างไว้ใจพวกเขาทุกอย่าง คืนนั้นรับเงินเดือนและปิดร้านเสร็จ แผนร้ายที่วางไว้นานนับเดือนก็เริ่มขึ้น นายบุญแรงงานต่างด้าวได้โทรศัพท์ไปนัดแนะให้พรรคพวกร่วมแก๊งชาติเดียวกันโบกแท็กซี่มาที่ร้านโดยสั่งให้ออกอุบายกับแท็กซี่ว่าจะจ้างให้ไปขนของเพื่อนที่ย้ายที่อยู่ใหม่ระหว่างรอแท็กซี่มารับจึงได้ช่วยกันเลือกของมีค่าภายในร้านทั้งเครื่องเสียงเครื่องดนตรีเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้แต่เครื่องใช้ในครัวก็ยังไม่เว้น เมื่อแท็กซี่มาถึงเพื่อนร่วมแก๊งก็รีบลงมาช่วยขนของมีค่าที่นายบุญเตรียมไว้ขึ้นรถอย่างรวดเร็วและทั้งหมดก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย กว่านายจ้างจะรู้ตัวก็ข้ามคืนไม่ทันการเสียแล้วเหลือเพียงความโล่งเปล่าในร้านที่ลูกน้องสุดที่รักทิ้งไว้ให้เห็นแล้วเจ็บใจ
เอ้าสวยแล้วกู เครื่องเสียงหายไปไหนหมดวะ มิเซอร์ก็เอาไป กองยังเอาไปอีก
ไม่กลัวบาปกรรมกันเลยสำหรับมิจฉาชีพรายนี้ที่หากินกระทั่งกับผู้สูงอายุที่มาหาหมอที่โรงพยาบาลทำทีตีสนิทช่วยนู่นนี่สุดท้ายแอบวางยาสลบก่อนรูดทรัพย์สินมีผู้เสียหายมานับไม่ถ้วนไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์ไปติดตามได้ในร้อยเล่ห์เรื่องนี้ค่ะ
วิธีการมอมยาเหยื่อถือเป็นตัวช่วยที่คนร้ายนำมาก่อเหตุอยู่บ่อยครั้งแต่ใครล่ะจะคาดคิดว่าสถานที่ที่น่าจะปลอดภัยอย่างในโรงพยาบาลจะยังมีคนร้ายแฝงตัวเข้ามาปะปนและเลือกกระทำกับเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าโดยตระเวนก่อเหตุมาแล้วหลายโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ป้าคนนี้เป็นผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลที่เดินทางมาพบแพทย์ตามที่แพทย์นัดแต่เมื่อมาถึงก็มีชายวัชกันมีผ้าปิดจมูกปิดบังใบหน้าเข้ามาเสนอให้ความช่วยเหลือ
ป้าจะมาหาหมอค่ะ แต่ตอนนี้ป้าหิวข้าว แต่ป้ามองหาโรงอาหาร
โรงอาหารอยู่ทางด้านนู้นนะครับป้าพอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลครับวันนี้ป้ามากับใครครับ
มาคนเดียวค่ะ
อ๋อมาคนเดียวด้วยครับไม่มีญาติมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาป้าไปโรงอาหารดีกว่านะครับ ป้านั่งด้านนี้ก่อนครับ
ขอบใจนะจ๊ะพ่อหนุ่มเดี๋ยวป้าไปซื้อข้าวก่อนนะจ๊ะป้ายังไม่ได้ทานข้าวมาเลยค่ะตั้งแต่ค่ะป้าจะไปเลย
ครับ ซื้อข้าวเหรอครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปซื้อให้ดีกว่าเพราะดูป้าเหนื่อยๆเดี๋ยวจะเป็นลมไปแล้วยุ่งเลย
โอ้อย่างนั้นก็ได้จ้ะพ่อพ่อหนุ่มขอบใจมากค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมซื้อให้
ป้าไม่มีทางรู้ได้เลยว่าชายแปลกหน้าที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลอาสาไปซื้ออาหารและเครื่องดื่มให้นั้นได้แอบนำสารไซลาซีนซึ่งเป็นสารที่ใช้กับสัตว์ทำให้มีอาการสลึมสลือเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายหรือทำแผลนำมาใส่ลงไปในอาหารและน้ำดื่มหลังจากที่ป้าทานข้าวเสร็จชายคนนี้ก็พาป้าขึ้นไปรอตรวจหน้าห้องตรวจกระดูกแต่ไม่นานก็หมดสติ
ป้า ป้า
ชายมิจฉาชีพอาศัยโอกาสนี้ปลดทรัพย์สินของป้าไปจนหมดทิ้งให้ป้านอนหมดสติอยู่อย่างนั้นจนนางพยาบาลสังเกตเห็นความผิดปกติจึงเดินเข้ามาปลุก
คุณคะ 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 เป็นยังไงคะ ตรวจไปหรือยังคะ
ระหว่างนอนรักษาตัวดูอาการที่โรงพยาบาลป้าแกก็ยังไม่รู้ว่าโดนคนร้ายแอบขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ไปด้วยและมันก็เอาบัตรไปกดเงินออกจากบัญชีไปอีกเกือบ สี่หมื่น บาทเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทางโรงพยาบาลถึงกับออกติดประกาศเตือนให้ผู้ป่วยระวังแก๊งมิจฉาชีพโดยให้มันตรวจทรัพย์สินของมีค่าหลีกเลี่ยงการรับอาหารและเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าห้ามวางอาหารและเครื่องดื่มทิ้งไว้โดยไม่มีคนเฝ้าและเมื่อมีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ให้ขอดูบัตรพนักงานของโรงพยาบาล สุดท้ายคนร้ายรายนี้ก็หนีไม่พ้นมือตำรวจหรอกครับทำได้ถึงขนาดนี้ไม่เว้นทั้งคนชราและพระสงฆ์ถูกจับได้พร้อมของกลางสารภาพก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งโดยจำวิธีวางยาสลบสุนัขมาใช้คนร้ายรายนี้ถูกตั้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายโดยวิธีมอมยาและใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
เป็นข่าวใหญ่โตสำหรับอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังที่ทำแสบวงการศึกษา หลอกล่อตีสนิทนักเรียนนักศึกษาทางเน็ต แล้วลวงให้ถ่ายภาพวิวแลกเงินรางวัล หนักข้อเข้าให้ถ่ายโป๊หากไม่ยอมขู่แบล็กเมลและจะเอาภาพโชว์ว่อนโซเชียลมีเดีย สุดท้ายเหยื่อต้องแลกด้วยการเสียตัว เราไปติดตามดูพฤติกรรมของอาจารย์ไร้จรรยาบรรณรายนี้ในร้อยเล่ห์เรื่องนี้กันค่ะ
อาจารย์สอนวิชาภาษาจีนของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยารายนี้ เอาเวลาว่างและวันว่างจากการสอนใช้แอปพลิเคชันสำหรับแชทในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนค้นหาหญิงสาวที่เป็นนักเรียนและนักศึกษาเพื่อพูดคุยทำความรู้จักกันและนักศึกษาสาวรายนี้คือเพื่อนคุยรายล่าสุดที่กำลังเข้ามาติดกับดัก พอทั้งสองได้เริ่มคุยกันจนฝ่ายหญิงให้ความไว้ใจในระดับหนึ่งฝ่ายชายก็เริ่มขอแลกเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ โดยอ้างว่าเป็นช่องทางที่จะทำให้ติดต่อกันได้สะดวกขึ้น หลังมีความสนิทสนมวางใจกันมากขึ้นฝ่ายชายจึงหลอกล่อให้นักศึกษาสาวส่งรูปไปให้ดูจากรูปในอริยบทปกติในช่วงแรก ต่อมาค่อยๆตะล่อมขอให้ถ่ายรูปที่ดูแล้วเซ็กซี่หน่อย จนที่สุดก็หนักข้อขึ้นไปถึงขั้นให้โชว์ว่าวิวโดยเสนอเงินตอบแทนให้เป็นข้อแลกเปลี่ยน เมื่ออาจารย์คนนี้เอาเงินมาเป็นตัวล่อและนักศึกษาก็ตกหลุมพรางจนได้แต่เมื่อรูปที่ถ่ายส่งไปให้ยังไม่ว่าวิวถูกใจก็ทำท่าจะไม่โอนเงินไปให้แถมยังขู่ว่าจะเอารูปทั้งหมดที่เคยส่งมาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือลงในเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษาที่นักศึกษาสาวเรียนอยู่ทำให้เธอเกิดความหวาดกลัว ด้วยความกลัวที่จะถูกนำภาพถ่ายวิวมาแบล็กเมย์นำไปเผยแพร่ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนักศึกษาสาวเลยยินยอมที่จะไปกับอาจารย์คนนี้และสุดท้ายเธอก็ถูกหลอกพาไปร่วมหลับนอนด้วย ไม่น่าเชื่อครับเพราะจากการก่อเหตุซ้ำๆกับนักเรียนและนักศึกษามากกว่าสิบรายจนมีผู้ตกเป็นเหยื่อทนไม่ไหวกับพฤติการดังกล่าว โร่แจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์แสบภัยสังคมรายนี้ก็ถูกจับตัวได้ในที่สุด นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่น้องๆนักศึกษาและพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนต้องระมัดระวังดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆอีกครับ
ในปีใหม่นี้ทางรายการโชเล่ขออวยพรให้คุณผู้ชมทางบ้านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ จะทำอะไรก็ต้องใช้สติอย่าประมาท ไม่เช่นนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ค่ะ และที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการเปิดประชาคมอาเซียน จะมีการหลั่งไหลของแรงงานต่างด้าวเข้ามา ตรงจุดนี้อาจจะมีมิจฉาชีพนะคะ ที่แฝงตัวเข้ามาปะปน ซึ่งเราทุกคนก็จะต้องระมัดระวังตัว และต้องคอยสอดส่องดูแลช่วยเหลือกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการโชเล่แล้วนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถกลับมาติดตามรายการโชเล่ได้ทุกวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Spring News แห่งนี้ละค่ะ และคุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พร้อมชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ